ก็ขอสวัสดีครับ กับผมที่สวนพยุง ฮวงหัวลี่นะครับ ที่บ้านกุดกว้าง ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมเริ่มปลูกพยุงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้ก็ครบรอบ หนึ่ง เดือนนะครับ แล้วก็สวนของผมก็เริ่มทำประมาณวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม นะครับ ตอนนี้ก็ เข้าเดือนที่สองนะครับ วันนี้กิจกรรมหลักๆนะครับ ที่ผมมาก็คือ มาพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย ต้นพยุงนะครับ แล้วก็ตาก็จะมีตัดหญ้านะครับ ผมไม่ได้มาอัปเดตอยู่ สาม อาทิตย์แล้วนะครับ พอมาเห็นสภาพต้นไม้ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้เป็นบริเวณทางเข้าสวนผมนะครับ ทางเข้าสวนผมนี่ก็จะปลูกพวก ประดู่แดงนะครับ อยู่ซ้ายมือ นะครับ จะเป็นประดู่แดงต้นหมาก แล้วก็ต้นต้นจานหรือต้นทองกวาวนะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นต้นพยุงนะครับ แล้วก็จะมีต้นกล้วย ต้นมะพร้าวสลับกัน แล้วก็ต้นหมากนะครับ ตอนนี้เป็นตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงๆนะครับ แดดกำลังจัดเลยนะครับ แล้วก็ผมมีเอาผลไม้มาลงเยอะพอสมควรนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับ วันนี้อาจจะพาเดินดูละเอียดนิดนึงนะครับ ต้นสูงต้นนี้นะครับ ที่เห็นไม่มีใบนี่คือต้นมะลินะครับ ต้นมะลินี่ผมขุดจากสวน ที่บ้านไผ่มานะครับ สวนที่บ้านไผ่เป็นดินเค็ม แล้วก็ทำให้ใบเขาร่วงนะครับ ผมก็เลยขุดมาปลูกที่น้ำพองนะครับ ส่วนมุ้งเขียวตรงนี้นะครับ ผมลงเพิ่มเติมก็คือจะเป็นต้น มะยงชิดนะครับ ต้นเงาะ แล้วก็ต้นลำไยนะครับ ลงอย่างละ สองสาม ต้นนะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็นพวกต้นจานนะครับ อันนี้ต้นจานหรือต้นทองกวาว แล้วก็ต้นประดู่แดงนะครับ สภาพโอเคเลยนะครับ ถือว่าสภาพใช้ได้อยู่นะครับ อาทิตย์ที่แล้วฝนไม่ตกเลยนะครับ อาทิตย์นี้ก็บอกว่าจะมีพายุเข้าทั้งอาทิตย์นะครับ ก็ยังไม่เห็นฝนตกมาเลยนะครับ อากาศก็ถือว่าร้อนจัดเลยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของต้นพยุงที่ผมมาพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ พยุงผมปลูกทั้งหมดนะครับ รวมที่ปลูกเพิ่มวันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ต้นนะครับ ส่วนริมตรงนี้นะครับ เห็นต้นพุ่มๆเขียวๆนี่ก็จะเป็นถั่วพุ่มนะครับ ที่ยายปลูกไว้ ก็สภาพก็ ก็กำลังเขียวนะครับ แต่ยังไม่เป็นฝักนะครับ อันนี้ถั่วพุ่ม ส่วนร่องที่ยกตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นคีเปนะครับ ผมเอาก้านมะพร้าวนะครับ คลุมไว้ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นต้นหมากสูงนะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็นต้นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวก็กำลังติดนะครับ อันนี้เป็นลักษณะต้นคีเปนะครับ อันนี้ผมลงได้สามอาทิตย์นะครับ ยังไม่โตนะครับ ก็ยังไม่เห็นแตกยอดขึ้นมานะครับ ร่องนี้นี่ผมเน้นเป็นคีเปนะครับ คีเปผมเอามาลงทั้งหมด ตอนนี้น่าจะเจ็ดต้นแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นมะม่วง มะม่วงเบาใต้นะครับ ต้นนี้ ร่องนี้ก็ปลูกผลไม้ครบนะครับ ไม้ป่าก็ครบนะครับ ส่วนน้ำในร่องนี่ก็ยังไม่เต็มนะครับ เมื่อเช้าก็เลยต่อท่อนะครับ ต่อท่อหลังจากที่วาล์วโดนขโมยไป ก็ต่อเข้า ถ้าสมมติว่าเทศบาลเขาปล่อยน้ำ ผมก็จะสามารถที่จะมีน้ำเติมเข้าคลองได้ปกติแล้วนะครับ ส่วนเป็นหลุมตรงนี้ก็ยายก็ปลูกข้าวโพดนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของคลองผมนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นบัวแดงนะครับ ใบเริ่มโผล่ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ส่วนร่องตรงนี้นะครับ ร่องตรงนี้คือต้นมะริด ต้นมะริดกำลังสวยเลยนะครับ ตอนนี้แตกใบออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่มาปลูกครั้งแรกนี่ ใบเขาจะโดนใบไหม้นะครับ มะริดผมมีอยู่ทั้งหมด สิบสาม ต้น ดูวันนี้ก็รอดทุกต้นนะครับ อย่างต้นนี้ก็ถือว่าสวยนะครับนี่มะริดค่อนข้างจะทนเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมะละกอนะครับ ก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างต้นมะริดนะครับ ร่องนี้เป็นมะริดแล้วก็มะละกอนะครับ ส่วนซ้ายขวาก็จะเป็นต้นพยุง แล้วก็ต้นมะพร้าวนะครับ สภาพของต้นมะริดก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ กำลังสวยนะครับ ถ้าโดนฝนขึ้นมาอีกนิดนึง ยอดก็คงพุ่งแล้วนะครับ มะริดมะละกอ แล้วก็ผมก็มีลงคีเปเพิ่มตรงร่องตรงนี้นะครับ เป็นต้นเล็กๆนะครับ ต้นคีเป ต้นคีเป เดี๋ยวเอาดินใส่นิดนึงนะครับ เพราะว่าลึกเกินไปนะครับ อันนี้เป็นต้นคีเป อันนี้เป็นต้นลิ้นจี่นะครับนี่ ปลูกสามอาทิตย์กำลังแตกยอดนะครับ ข้าวโพดที่ยายปลูกไว้นะครับ สภาพสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้มะพร้าวกำลังโต โอ้ไม่ใช่นะครับข้าวโพดกำลังโตนะครับ ส่วนต้นนี้ก็คือต้นทุเรียน ลงต้นแรกของสวนเป็นการทดลองนะครับ ดูว่าเขาจะโอเคไหมนะครับ ผมพามาดูร่องตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดนะครับที่ยายหยอดไว้กำลังสวยเลยนะครับ แล้วก็มีมะม่วง อันนี้มะม่วงเป็นน้ำดอกไม้สีทองนะครับสองต้นนี้ นะครับมะละกอ แล้วก็มะริดมะริดพวกนี้ที่มาครั้งแรกที่โดน ที่โดนแดดเผานะครับ ก็มียอดโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ร่องนี้นี่ถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับ ตอนนี้ มีข้าวโพด เต็มเลยนะครับ ต้นมะริด ใช้ได้ทุกต้นเลยนะครับ ต้นมะริด ยายก็จะทยอยปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้นะครับข้าวโพด ตัวนี้ก็โตแล้ว ส่วนอีกร่องหนึ่งก็เพิ่งหยอดนะครับเหลืออีกสองร่อง เดี๋ยวยายก็คงไปขุดปลูกอีกนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็มีลงเพิ่มเติมก็คือเป็นพวก ขี้เหล็ก ขี้เหล็กยอดขาวนะครับ ลงไว้ อันนี้เป็นคลองลูกคลองสุดท้ายของผมนะครับ ข้างคลองเขียวเขียวชอุ่มเลยนะครับ เป็นหญ้าที่ตามาปลูกไว้นะครับ แล้วก็ต้นกล้วย ต้นกล้วยก็สวยมากเลย นะครับ สภาพดีเลยนะครับร่องตรงนี้ ส่วนริมบนสุดนะครับ ยายก็จะทำร้านของต้นบวบนะครับ ตอนนี้โดนแดดเผานะครับ เหี่ยวเลยนะครับ แต่ตอนเย็นๆก็อากาศ เย็นลงก็จะสดชื่นนะครับ วันนี้ผมก็ลงมะพร้าวไปอีกประมาณ สิบสาม ต้นนะครับ ลงตรงคลองแม่นะครับ ลุ้นให้ฝนตกนะครับอาทิตย์นี้ ต้นกล้วยกำลังแตกใบอ่อนเลยนะครับ ใบกล้วยสวยมากเลยนะครับดูดิ กำลังเขียวเลยนะครับ ต้นกล้วยร่องนี้นี่สวยทุกต้นเลยนะครับ มีอยู่ทั้งหมด หกต้นนะครับ ก็กำลังแตกยอดแตกกอขึ้นมานะครับ มองกลับไปตรงที่ผมเดินมาเมื่อกี้นะครับ ที่เห็นต้นแรกก็เป็นต้นมะยมชิดนะครับกำลังแตกยอดอ่อน นะครับ ตรงนี้เป็น คลองแม่นะครับ ก็จะปล่อยน้ำเข้าตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถปล่อยได้ปกตินะครับ ถ้าเทศบาลมาปล่อยก็ สามารถที่จะเอาน้ำเข้าสวนได้นะครับ ส่วนตรงคันแดนตรงนี้ที่ผมปลูกไว้ก็จะเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ ยังสภาพยังไม่โอเคเท่าไหร่ ยังไม่สวยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าแดดเขาร้อนนะครับ แล้วก็มีมะม่วงสามฤดูนะครับ หรือโชคอนันต์อยู่สามต้นนะครับ อันนี้เป็นต้นอะไร อันนี้เป็นต้นฝรั่งกิมจูนะครับ ฝรั่งกิมจูก็มีอยู่สามต้น สองต้นนะครับ แล้วก็มะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ ผมก็จะปลูกคละๆกัน ระยะห่างก็ประมาณสักห้าเมตรนะครับ ส่วน ส่วนตรงคันแดนตรงนี้นะครับ ระหว่างของพี่สาว ผมก็จะให้เขายกล่องขึ้นมาล่องหนึ่งนะครับ เป็นร่องยาวเลย แล้วผมก็จะหา ต้นอ้อยนะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ มาปลูกไว้สักแถวหนึ่ง นะครับ ก็เป็นแนวกันลมกันอะไรด้วยนะครับ ปลูกต้นอ้อยสัก สักร่องหนึ่งนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ ใบนี่จะโดนแมงแทะนะครับ โดนแมงแทะ แมงค่อนข้างจะเยอะเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นมะม่วงโชคอันอัน นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะริดที่ผมเอามาจากบ้านไผ่นะครับ ดูสภาพเขานะครับ มีเพื่อนทาง มีเพื่อนนะครับ ทักมาบอกว่า มะริดจะไม่ชอบดินดินเค็มแล้วก็น้ำกร่อยนะครับ ที่บ้านไผ่ผมดินเค็มนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ ขุดเขามาเลยนะครับ ใบร่วงหมดเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเขาจะ ติดไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นมะลิต้นหนึ่ง อันนี้ผมก็ตัดยอดตัดอะไรออกนะครับ อันนี้ก็เป็นมะลินะครับ ก็เหลือพื้นที่ตรงนี้น่าจะปลูกได้สักห้าหกต้นนะครับ อันนี้เป็น คลอง ด้านคันแดนนะครับ ตรงนี้ อาจจะมีต้นกล้วยต้นพะยุง แล้วก็ต้นหมากสูงนะครับ ปลูกคละๆกัน ต้นพะยุงนี่ระยะห่างอยู่ที่ประมาณสักสามเมตรครึ่งนะครับ ผมลงทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบต้น นะครับ บนพื้นที่ทั้งหมดสามไร่ ผมขุดคลองนะครับ มีคลองแม่หนึ่งคลองคือคลองตรงนี้นะครับ แล้วก็มีคลองลูกอีกสี่คลอง แล้วก็ยกล่องนะครับ ยกล่องมีความกว้างอยู่ที่ประมาณแปดเมตรนะครับ แล้วผมก็ปลูกพยุง ริมซ้ายขวานะครับ แล้วก็ปลูกมะพร้าวกับหมากสูง ส่วนตรงกลางผมก็จะปลูกเป็นไม้ผลนะครับ อย่างละต้นสองต้นนะครับ ผ่านมาได้ สอง เดือนสำหรับการปลูกไม้ผลและต้นกล้วยนะครับ แล้วก็ผ่านมาได้ หนึ่ง เดือนสำหรับการปลูกพยุงนะครับ สภาพตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เขียว นะครับ รอลุ้นฝนอย่างเดียว ถ้ามีฝนมานะครับ สภาพก็คงจะดีกว่านี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ สวนไม้ป่าเศรษฐกิจ พยุงฮวงหัวลี่นะครับ ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ก็ขอจบการอัปเดตประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ